สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรียนเกี่ยวกับดวงหญิงทางโหราศาสตร์นะคะใน YouTube นะคะถ้าเมื่อดูแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำในเรื่องของ YouTube ในเรื่องของการเรียนการดูดวงโหราศาสตร์กันต่อไปนะคะก็วันนี้จะดวงเรียนลงกับเกี่ยวกับเรื่องของดวงหญิงนะคะว่าในดูเนี่ยภาพลักษณ์ว่าเวลาที่เราดูดวงแล้วเนี่ยเราจะดูก่อนว่าเขาเกิดมานะคะลัคนาอยู่ราศีประเภทอะไรนะคะเราก็ต้องรู้แล้วว่าอ๋อราอยู่ราศีประเภทอะไรนะคะเป็นนระไหม อัมพุไหมกีตะไหมหรือเป็น นระหรือเป็นกีตะนะคะลักษณะแบบนี้หรือเป็นอัมพุหรือเป็นปัสสาวะเกณฑ์ลักษณะนี้เกณฑ์ก็แปลว่าเกณฑ์ของในดวงของคนที่ว่าคนที่มีในเรื่องขององค์เกณฑ์ แปลว่าเป็นคนที่มีวาสนา เป็นคนที่มีคนช่วยเหลือ มีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี นะคะ หรือว่าคนที่มีคำว่าอุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์แปลว่าอะไร อุดมสมบูรณ์ หรือการที่ว่ามีกินมีใช้ มีบ้านมีช่อง มีบ้านมีการกินอาหารที่ดี มีรถนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันวันนี้ดวงเกี่ยวกับเรื่องของดวงหญิงนะคะ <coughs> เดี๋ยว สักครู่นะคะวันนี้เราเรียนกันเรื่องดวงหญิงเกิดวันที่ 17 มิถุนา 2536 นะคะ เวลาคือประมาณ 6:20 น.นะคะเจ้าชะตาเกิดลัคนาราศีมิถุน มิถุนเราก็ต้องรู้แล้วนะคะว่าอยู่ราศีประเภทอะไรนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าอยู่ราศีประเภทอะไรนะคะลัคนามิถุนเราต้องรู้แล้วว่า ในราศีมิถุนเนี่ย มีเจ้าของบ้านคือใครเจ้าของบ้านคือดาวพุธอาจเรียกว่าเขาบอกว่าถ้าเรียกกันว่าเจ้าของเรือนเกษตร แต่ครูเรียกง่ายๆว่า เจ้าของบ้านคือพุธเรารู้แล้วเอาพุธนะเจ้าของบ้านเรือนเกษตรคือพุธ นะคะแล้วมีใครเป็นเจ้าของเรือนนะคะก็มีหญิงสาว สองคนหรือมีคนคู่เราก็ต้องรู้แล้วว่า นิสัยคนนี้เป็นยังไง อยู่ราศีธาตุลม ทวิภวะราศีแปลว่าไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่นัก แปลว่านิสัยของคนนี้ชอบทำอะไรแบบยังไงอะ ชอบไปไหนสองคน ชอบมีเพื่อน ไม่ชอบอยู่คนเดียว หรือสอง นะคะชอบทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ลักษณะแบบนี้นะคะนิสัยของก็เรียกว่านิสัยของธาตุลมหรือลมคู่ลักษณะนี้อ่ะเรามาดูกันต่อว่า นะคะลัคนาอยู่ราศีมิถุนดวงนี้ได้องค์เกณฑ์ไหมเราก็ดูก่อนนะคะว่าเขาได้องค์เกณฑ์หรือเปล่า ทิ้งไม่ได้เลยนะคะองค์เกณฑ์แปลว่าความเข้มแข็งของดวงชะตาหรือคนที่มีวาสนาที่ดีนะคะ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะเราก็มาดูนะคะว่าองค์เกณฑ์ต้องมีดาว อย่างเช่นเขาบอกว่าไงคะว่าในคำกรว่านละสุริยะเลื้องรังสีโสละชีวะมีถูกต้องสามองค์เทพโสภีกลุ่มรักก็แปลว่าต้องมีดาวพระอาทิตย์ พระฤหัสพระเสาร์กลุ่มลัคนา ถึงจะได้องค์เกณฑ์เราได้แล้วดวงนี้เราก็มาดูนะคะแล้วก็เวลาที่เราตั้งดวงเราก็ตั้งไว้ก่อนว่าอ๋อถ้าเราจำไม่ได้เราก็ตั้งไว้ก่อนนะคะว่าอ๋อดวงนี้นะได้องค์เกณฑ์ ได้องค์เกณฑ์เรื่องอะไรนะคะ เราก็ดูแล้วนะคะว่ามีดาวพระอาทิตย์ กุมลัก นะคะเราก็รู้แล้วว่าพระอาทิตย์มาจาก ภพของสหัชชะ แปลว่าอะไรเพื่อนฝูงสังคมญาติพี่น้อง นะคะ แล้วเป็นคำว่ามนตรีก็แปลว่า มีผู้ใหญ่ นะคะให้การสนับสนุน ในดวงชะตา เพราะว่าบริวารนะคะตัวเขาเองอยู่ในเรือนบริวารแปลว่าตอนเกิดมา มีคนช่วยดูแลช่วยเลี้ยงดูมีคนที่บ้านมีคนเยอะ และเขายังอยู่ในเรือนบริวารก็แปลว่าในคันลองชีวิตของเขามีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นความเขาเรียกว่าเป็นเกษตรแห่งความมั่นคงเราดูละอ๋อดวงนี้นะได้องค์เกณฑ์นะในเรื่องของสังคมนะคะในเรื่องของการเป็นอยู่เขาหรือลักษณะการพี่น้องหรือคันลองชีวิตของเขาอ่ะเรามาดูต่อในเรื่องของอะไรเขาว่าในเรื่องของอุดมเกณฑ์ดูซิว่าในความเป็นอุดมเกณฑ์ของเขาเนี่ยมีหรือเปล่า อุดมแปลว่าสมบูรณ์ นะคะต้องมีดาว ภพที่ เรามาดูกันนะคะว่า ต้องมีดาวอุดมสมบูรณ์อุดมเกณฑ์อุดมสมบูรณ์แปลว่ามีบ้านมีรถมีของเครื่องใช้มีกินมีเงินมียารักษาโรคลักษณะแบบนี้นะคะแปลว่าความอุดมสมบูรณ์ลักษณะแบบนี้นะคะให้เรานึกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดูนะคะว่า ภพที่หนึ่งมีดาวไหมเราก็ตั้งของเราไว้ก่อนเลยนะคะว่าภพที่หนึ่งมีดาวไหมนะคะมีดาว พุธพฤหัสศุกร์เสาร์หรือเปล่าโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะไม่พยายามจะไม่เขียนตัวเลขที่เป็นอาราบิกนะคะเวลาที่เราเขียนแต่ว่าถ้าเราเขียนภพเรือนอย่างเงี้ยเราใช้ตัวอาราบิกได้แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าใช้ ในเรื่องของการเขียนเลขไทยเนี่ยมันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการโหราศาสตร์ไทยนะคะแรกๆเลยครูเนี่ยเขียนตัวแบบ ไม่ได้เรื่องเลยต้องบอกอย่างนี้นะคะแบบอันนี้ก็ยังไม่สวยอยู่แต่ว่าสมัยก่อนยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะว่าด้วยความที่เราแบบใช้ตัวอาราบิกตลอดนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าภพที่หนึ่งเขามีดาวนะคะ มีไหมอ่ะเราก็วักไหมคะว่าตัวเขาเองเนี่ยได้อุดมเกณฑ์แล้วได้ความมั่นคงแปลว่าได้ความเป็นเกษตรแห่งความมั่นคงด้วยนะคะภพที่หนึ่งเขามีดาวพุธนะคะเป็นอุดมเกณฑ์เราดูนะคะภพที่สามเขามีดาวไหม ภพที่สามมีดาวไหมคะพุธพฤหัสนะคะแล้วก็ศุกร์เสาร์ไม่มีดาวอ่ะเราไปดูภพที่สี่สิคะมีไหม อ่ะเราดูแล้วนะคะภพที่สี่เขามีดาวพฤหัสเราก็มาร์กไว้ว่าพฤหัสเป็นภพที่สี่แปลว่าบ้านช่องห้องหอของเขานะคะแปลว่าอะไรได้ความมั่นคงแต่ได้ว่าความมั่นคงแบบปะปะ เพราะว่าพฤหัสเป็นปะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเขาแบบปะนี่แปลว่าของคนอื่นเลยนะแปลว่าค่อยเป็นค่อยไปก็ได้แปลว่าการจะมีบ้านมีช่องมีไหม มีเป็นแบบค่อยเป็นค่อยๆไปแบบมั่นคงและถาวรเนื่องจากว่าพฤหัสนะคะ เป็นธาตุดินอยู่ในเรือนพุธที่เป็นธาตุดินถือว่าได้อสีติธาตุครึ่งใบนะคะ <coughs> เรามาดูต่อนะคะว่า ภพที่7เขามีดาวไหมภพที่7เขาไม่มีดาวนะคะเราก็มาร์กไว้ว่าไม่มีดาว เราดูนะคะภพที่11เขามีดาวไหมคะ4 5 6 7ภพที่11เขามีดาว ดาวศุกร์ เป็นปะปะว่าอะไรแปลว่าค่อยเป็นค่อยๆไปเห็นไหมคะว่าสุขมาจากตัวไหนคำว่าวินาศมาจากคำว่าปุตตะแปลว่างานของเขาจะมีการติดต่อปุตตะไม่ได้แปลว่าลูกอย่างเดียวหรือว่าไม่ได้แปลว่าลูกน้องอย่างเดียวแต่อาจจะแปลว่างานใหม่ๆก็ได้หรือมีความรักใหม่ๆก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะเรามาต่อกันในเรื่องของอะไรเขาบอกว่าเมื่อเรารู้แล้วในเรื่องขององค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์แล้วเราดูนะคะว่า ในรูปภาพดวงของเขาเนี่ยได้คำว่าอะไรบ้างในมุมนี้คือเขามุมมีมุมนะคะมุมแห่งความสะดวกสบายนะคะเราดูมุมก่อนนะคะมุมตรีโกณ มุมแห่งการช่วยเหลือ มีมุมตรีโกณ ธาตุไฟ <coughs> นะคะ มีมุมตรีโกณธาตุไฟก็มีดาวจากพบคำว่าลาภะ นะคะแล้วก็คำว่าสหัชชะ แล้วก็มีคำว่าภพนะคะ ปัตตนิ นะคะเขามีมุมตรีโกณ นะคะมุมตรีโกณธาตุไฟมุมแห่งความสะดวกสบายเราดูนะคะมุมมีดาวจันทร์ กับดาวศุกร์ มีมฤตยูนะคะแล้วก็มีดาวอังคารในภพ สหัชชะแปลว่า ตัวเขามีลาภมีผลกับคนทางไกลหรือหุ้นส่วนสัญญาไม่ได้แปลว่าคู่อย่างเดียว แปลว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะเป็นในเรื่องของมี ถ้าเราทำงานอาจจะมีฝ่ายตรงข้ามหรือมีคดีความเราจะก็เป็นปัตตนิก็แปลว่าฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะคะไม่ได้แปลว่า คู่สามีภรรยาอย่างเดียวไม่ได้แปลแบบนั้นนะคะอ่ะเรามาต่อกัน ในเมื่อเราดูแล้วเนี่ยแล้วมุมเรามีมุมสะดวกสบายในมุมของลาภะนะคะสหัชชะปัตตนิเขามีมุมอีกมุมหนึ่งที่เขาเรียกว่ามุมสะดวกสบายคือมุมตรีโกณธาตุลมนะคะมีมุมตรีโกณธาตุลม ตรีโกณธาตุลม มีมุมตรีโกณธาตุลมคือตัวเขาเองน่ะนะคะคือตนุ นะคะ คือสุภะ นะคะและคือปุตตะ นะคะมีมุมตรีโกณธาตุลม ธาตุลมแปลว่าการ พัดผ่านลมไม่หยุดนิ่งตนุของเขาจะมีดาวคำว่าพระอาทิตย์ พระพุธ สุภะจะมีดาวเสาร์ การคิดการวางแผนการวิเคราะห์นะคะการวางแผนการวิเคราะห์อยู่ในเรือนของคู่มิตร เสาราหูเป็นคู่มิตรกันอย่างเช่นนิทานชาติเวรเรื่องหนึ่งที่ว่า พระเสาเป็นพ่อค้าวานิช นะคะแล้วไปเจอนางจัน ที่เป็นลูกหนี้ของราหู เสาก็เอานำความที่นางจันเป็นหนี้ราหูเนี่ย ไปเล่าให้ราหูฟังว่า เกลอ เฮ้ยเกลอ ฉันเจอลูกหนี้เธอนะ น่ามันอยู่ในซอยนะน่ะ ลองเข้าไปดู อ่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะราหูก็โอ๊ยขอบคุณมากเลยที่มาบอกอ่ะก็เขาก็เลยเป็นคู่มิตรกันนะคะอ่ะแล้วก็ดูให้รู้ว่าตามนิทานชาติเวรนะคะว่าคู่มิตรมาจากไหน อ่ะต่อนะคะ เสร็จแล้วดวงนี้ ได้คำว่าดวงดอกพิกุล ดวงดอกพิกุลหรือดวงมาลาโยกนะคะเป็นเขาเรียกว่าดวงที่มีดาวเนี่ย ดวงแบบนี้จะไม่มีคำว่าล้ม นะคะถ้ามีดวงเขาเรียกว่าดวงที่เป็น แบบนี้นะคะดวง ดอกพิกุลโยกทุกสามราศีโยกทุกสามราศี โยกทุกสามราศีและโยกทุกสามราศี อย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าดวงดอกพิกุล ถึงแม้ว่า ดอกเนี่ยมันจะมีแคบช้ำบ้างถือแต่ว่าเขาก็อนุโลมให้ไหมก็ว่าเขาก็อนุโลมให้ถือว่าถึงแม้ว่าจะมีช้ำบ้างนะคะแต่ ในจุดในดวงที่ช้ำก็แปลว่าการมนุษย์อยู่อะที่เขาบอกว่ามันเป็นความเสียหายจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะไปแบบก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงการปั่นเปลี่ยนแปลงต่างๆในเรื่องของแบบทิ้งของเก่าหรือไปเริ่มของใหม่เลขแห่งเป็นเลขแห่งการวิวัฒนาการปรับประยุกต์ลักษณะแบบนี้นะคะเป็นการประยุกต์หรือในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆการใช้ของสิ่งใหม่ๆแปลว่าทิ้งของเก่าไปแล้วไปเริ่มในเรื่องของสิ่งใหม่ๆลักษณะไม่ได้แปลว่าความตายอย่างเดียวนะคะมันจะอยู่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีคำว่า ในเรื่องของการสื่อโซเชียลต่างๆหรือเทคโนโลยีนะคะสมัยก่อนยังไม่มีคำว่าเทคโนโลยีเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นการแปลความหมายเขาแปลว่าอ๋อถ้ามนุษย์อยู่นี่นะแปลว่าความตายลักษณะแบบนี้เลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูต่อนะคะว่า <coughs> ดวงนี้ได้คำว่าดอกพิกุลแปลว่าเป็นคนที่จะมีวาสนาดี เพราะอะไรเพราะว่าในตัวเขาเองเนี่ยมีครรลองชีวิตที่ดีและเพราะว่าอยู่ในเรือนของการเกษตรแปลว่าแห่งความมั่นคงดวงนี้ถ้าถามว่าณช่วงนี้ปัญหาของเขาเกิดอะไรไหมเราก็ดูก่อนนะคะว่าในภพที่เด็กมีปัญหาคือภพอริของเขาเนี่ยมีดาวราหูเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ระวัง นะคะให้ระวังนะคะแล้วก็มาจากคำว่าอะไร มรณะ แต่มรณะไปลาภะถือว่าดีนะไม่เสียหายแต่ว่ามันก็ติดความมรณะไปด้วยแปลว่าก็ติดความที่เป็นมรณะนี่แหละไปด้วยนะคะ วินาศนะคะวินาศ เสียหายวินาศแปลว่าลาภะ วินาศไม่ได้แปลว่าคุกตารางไม่ได้แปลว่าคุกตารางอย่างเดียวแปลว่าทางไกลก็ได้ วินาศไปฉันไปทางไกลแล้วฉันมีความรุ่งเรือง ลักษณะแบบนี้นะคะแปลว่าเสียหายหรือเสียหายแล้วเริ่มมาดี ในความว่าความหมายของวินาศไม่ได้แปลว่าคุกตารางอย่างเดียวหรือแบบวินาศแปลว่าความเสียหายฉิบหายวายวอดมันไม่ได้แปลแบบนั้นทั้งหมดแปลว่าอะไรการที่ถ้าวินาศถ้ามีดาวอยู่ในวินาศนะคะเขาบอกว่าเป็นดาวแห่งการผลัก ดันดิดันลัคนาเธอเดินเธอเดินเธอไม่เดินไม่ได้นะลักษณะแบบนี้นะคะไม่ได้แปลว่าคุกตารางอย่างเดียวหรือว่าความเสียหายอย่างเดียวก็แปลว่าเป็นการผลักดันก็ได้แต่วินาศไปอยู่ในภพลาภะถือว่าดีดวงนี้เห็นไหมคะว่าในมุมมองเนี่ยในดวงเนี่ยดีหลายๆจุดเลย และดวงนี้ยังได้คำว่าปทุมเกณฑ์ปทุมแปลว่าดอกบัว จันทร์เป็น11แท้จันทร์ เป็น11แท้ แก่ ลัคนา เห็นไหมคะว่า ในดาวจันทร์ของเขาอ่ะจันทร์เป็นมหาจักรแปลว่า ฟักตัวเพื่อเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องฝ่าฟันฟันโฉงเฉงก็แปลว่าการทำอะไรของเขาเนี่ยมันจะต้องลุยไหมแบบลุยพร้อมน้ำตาต้องแบบนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวจันทร์เป็นกาลิกินีแปลว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเพราะว่าการเงินนะคะไปอยู่ในภพลาภะแปลว่าการเงินจันทร์มาจากคำว่า service บริการนะคะหรือการ take care นะหรืองานที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อที่ช่วยเหลือ งานช่วยเหลือคนอื่นลักษณะนี้นะคะไปพร้อมกับการแก้ปัญหาต่างๆนะคะอันนี้ขอจบบรรยายในเรื่องของการ ดูนะคะหัดดูดวงลูกค้าหัดดูดวงคนว่า เป็นยังไงบ้างว่า เวลาเปิดที่รูปดวงมาแล้วเนี่ยรูปดวงของเขาดีหรือเปล่าดีหรือเสียยังไงนะคะถ้ายังไงนะคะถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำ YouTube นะคะต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ